นะครับนะสวัสดีครับพวกผมมา นิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะหรือ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะหรือ ทางช่อง YouTube กับ ซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่อง2นะครับนะ กับอีกช่องนะครับนะช่อง YouTube ผมกับซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะทั้ง2ช่องนะครับฝากกดติดตามนะครับนะหรือทางเพจ Facebook กับซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ หรือทาง Facebook กับนิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะ ส่วน ช่องทางไอ้ต่างๆอย่างอื่นนี่เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเอาตัวใดเป็นหลักนะ ผมกำลังแก้ไขอยู่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับนะ คือผมว่าได้เฮ็ดค่ายเพลงนะครับบอกไว้ก่อน ผมทำช่องทางต่างๆเพื่อเฮ็ดคลิป ต่างๆของผมนะครับแล้วก็เฮ็ดเพลงไปนำนะครับนะเงินเจ้าของเองทุนเจ้าของเองนะครับไปเรื่อยๆตามงบตามประมาณบอกไว้ก่อนผมว่าได้ไปเฮ็ด เชิญชวนผู้ใดมาเฮ็ดนำผมทั้งสิ้นนะครับผมเฮ็ดของผมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับนะผมเฮ็ดถูกต้องนะครับนะ ผมเป็นเจ้าของช่องนะครับนะส่วนที่ผู้ใด ถือตัวกับไปนำหากันเอาเองนะครับนะ นี่นะครับนะไป ผมก็ แม้กระทั่งซื้อผมก็มีคนเอาไปใส่นะครับนะโกหกนะผมก็ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะ เดี๋ยวโชว์บัตรจังหน่อยนะให้โชว์ในเนื้อบัตรนะ ครับ เดี๋ยว นี่สิมา ดีดนะครับนะดีดเพลงให้ฟังนะครับนะ แต่ก่อนที่ดีดนี่ มันก็ต้องแก้ก่อนอยู่แล้วครับผม อันนั้นมันดีดบ่ได้นะครับนะต้องขออนุญาตแก้ก่อนนะครับนะ นะครับนะ เด็กเศร้าครับผมหันยางมาอยู่ ตวงไปแล้วนะครับนะ มา ความหักที่สมหวัง ยกให้เจ้าทุกอย่างน้องลา อกหัก ถูกทิ่มปา น้ำตามันหมอแล้วลากับอาย มือแต่งมีหยังให้ซอย บอกอายเด้อบ่ต้องเกรงใจ ให้อายได้เฮ็ด สำหรับความเสียใจ อายบ่เป็นหยัง ดอกนา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายสัตว์ไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่า เป็นน้ำสังรังรถจากใจ อ้าย ฮักเขา แพงเขา หนักหรือเบาให้เจ้าก้าวผ่านเบิ่งกัน แย่งกัน ทำหน้าที่ฮักกันหลายๆมื้อใดอยากกินข้าวปลา กะจั่งพาเขามายามอ้าย ฮักแพงคือเก่าบ่ว่าสถานะใด อ้ายก็คืออ้าย เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายสัตว์ไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่า เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายสัตว์ไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่า เป็นน้ำสังรังรถจากใจ อ้าย ฮักแพงคือเก่าบ่ว่าสถานะ ใด อ้ายก็คืออ้าย เต็มใจเสมอ มา อย่าลืมนะครับนะฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ของผมนะครับนะซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่อง2กับอีก ช่องนึงนะครับนะซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ทั้ง2ช่องนะครับนะถ้าผู้ใดหาบ่พ้อก็ เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ค้นหานะครับนะตรงค้นหาเพลงทั่วไปเนี่ยนะครับนะแล้วก็พิมพ์ ซอโซ่สระอา ยอยักษ์คอควายสระอาสระเอลอลิงไม้ตัวคูหรือไม้เหล็กแปดเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็คอควายแล้วก็คอควายเอาอ่างรอเรือกันลั่นแล้วตัววงเล็บนะครับนะชอช้างไม้เอกเอาอ่างงองูเหล็กสองวงเล็บค้นหาเจอเลยนะครับทันทีและอีกช่องกับพิมพ์คือกันนะครับนะแค่บอใส่ วงเล็บนะครับนะหรือทางเพจ Facebook อะพิมพ์คือกันนะครับนะซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะหรือทาง Facebook อะนิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะ แต่อย่าลืมนะครับนะฝากกดติดตามให้น้ำนะครับนะหรือผู้ใดต้องการติดต่อ มาหาผมก็ตามนี้เลยนะครับนะ EID NU 33แล้วก็อีกไลน์นะครับนะ EID NU 34นะครับนะหรือเบอร์โทร 0611629743และอีกเบอร์นะครับนะ 0835120495นะครับนะติดต่อมาได้แล้วนะครับนะ แต่อย่าลืมนะครับนะ ฝากกดติดตามแล้วนะครับนะไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยว รอติดตามในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาเล่นที่ไหนฟังอีกอะต้องรอติดตามนะครับนะ บ๊ายบายไปแล้วครับ